สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเห็ดหม่องเก่าเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งเห็ดหม่องเก่าที่เฮาครอบไว้ ก็สิมีหม่องหั้นกับหม่องนี่เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งแบบเต็มเต็มตา มันใหญ่มากพี่น้องเบิ่ง เต็มตะกร้าเลย ใหญ่กว่าตะกร้า จักสิออกได้บ่เด้อ เบิ่งก่อนเด้อ อ้าว ชะ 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 พี่น้อง เบิ่งตะกร้า เบิ่งตะกร้ากับเห็ด เบิ่งตะกร้ากับเห็ด ความใหญ่ ความโต โอ้แม่เจ้า ใหญ่หลาย มื้อนี้เฮาสิมาเก็บเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งดอกอื่นนำเด้อจ้ะพี่น้อง เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยพ้อเห็ดดอกใหญ่ปานนี้ เฮาก็สิมาเบิ่งหม่องเก่านี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ นอกฤดูเนาะ โอ้ย ใหญ่แฮงแหมพี่น้อง ใหญ่แบบใหญ่คักใหญ่แน่ อันนี้คือเมื่อวาน ดอกเมื่อวานนี่ล่ะเนาะ บ่ได้เก็บ ก็ยังบ่เก็บเนาะ แต่ดอกใหญ่แฮงเนาะค่ะพี่น้อง เอ้ย นอกฤดูเนาะ เบิ่งดอกอื่นนำเนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง โอ้ย นี่จ้ะ กำลังออกเนาะ ดอกกำลังสิใหญ่เนาะ เห็นบ่ค่ะ ว้าว โอ้ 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 ฉันก็บ่กล้าเคลียร์หลายเนาะ ฉันก็ย้านมันโดนเห็ด ว่ามันมองบ่ค่อยเห็นแหม ทางใต้ ทางใต้ มันหลายอยู่ ไว้ก่อน หม่องที่มอง เรายังบ่ได้เห็นเห็ดเนาะ ก็ยัง นี่จ้ะ มอง เห็นบ่คะ ตาย อีพ่ออีแม่ เอา อยู่นี่เนาะ มีอยู่ โอ้ กำลังใหญ่ มาเบิ่งทางพี้นำแน่ พี่น้อง พี่น้อง ข้อยละตื่นเต้นแหม ตื่นเต้นหลายแหม เบิ่งเด้อจ้ะ นี่เนาะ บ่คิดว่าสิเกิดได้แหม ก็เกิดได้แหม มีต้นแคเนาะ มันสิใหญ่เด้พี่น้อง มันสิใหญ่คือกันนี่ล่ะ ข้อยว่า มันสิใหญ่คือกันนี่ล่ะข่อยว่า เพราะว่ามันดอกใดก็คือเป็นใหญ่แฮง ข่อยก็จะปกไว้ก่อนเนาะ สามสี่ห้าดอก เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนใหญ่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเก็บโคตรเห็ดเนาะ โคตรเห็ด โคตรของโคตร โคตร โคตรเห็ดอีหลี พี่น้อง ข่อยก็เลยบ่อยากเปิดแหม เพราะว่ามื้อนั้นเห็นหลาย ข่อยก็ย้านมันสิ ถ้าเปิดแล้วมันสิตายเนาะ มื้อนี้เบิ่งดอกเก่าก่อนเนาะจ้ะ มื้อใหม่จั่งเบิ่งดอกใหม่เนาะ มื้อนี้มาเบิ่งข่อยเก็บเห็ดดีกว่าเนาะ มันใหญ่หลาย มาค่ะ โอ้โห ใหญ่โพด ใหญ่โพด แม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย แต่ขออันถ่ายอ้อมๆ ก่อนเด้อ เกิดมาเพิ่งเคยพ้อเด้อค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ บ่อยากพากย์ค่ะ ขอเก็บโลดเด้อค่ะ เป้า อุ้ย เฮ็ดจั่งใดก็ โอ้โห โอ้โห ปาน โอ้ย ปาน ข่อยดึงบ่ได้แหม เอ้ย โอ้โห อ้า ปาน พูน พูน อาจสิได้เฮ็ดหัวเชื้อเด้อจ้ะ อันนี้ ถ้าบ่ได้เฮ็ดหัวเชื้อก็สิแบ่งแกงนำเด้อค่ะ อันนี้เด้อค่ะ เพราะว่าอันน้องเวฟน้องไม้อยากกินแกงเนาะจ้ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ อีโคตรพ่อโคตรแม่ โอ้ย มันใหญ่แฮงเนาะ ใส่ตะกร้าก่อน โอ้ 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 ค่อย ค่อย ค่อยย่าน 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 โอ้ย ก็เต็มตะกร้าเนี่ย อันหม่องนี้ อันหม่องนี้ อันโดนไอ้ โดนไม้ที่คาดไอ้ตะกร้า เดี๋ยวข่อยหาแนวมาปกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อน โอ้ คักคักคัก พี่น้อง